คำป่าวประกาศ ในพระคริสต์ฉันได้รับการยอมรับ ฉันเป็นบุตรของพระเจ้า ฉันเป็นมิตรสหายของพระคริสต์ ฉันถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมผ่านทางความเชื่อ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและเป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ ฉันถูกซื้อเอาไว้ด้วยราคาสูงและฉันเป็นของพระองค์ ฉันเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ฉันเป็นธรรมิกชน ฉันได้รับการยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ฉันเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันได้รับการยกโทษและถูกปลดปล่อยจากบาป ฉันเป็นคนครบบริบูรณ์ในพระคริสต์